ทำทานอย่างเดียวได้ไหม ศีลไม่ต้อง ภาวนาไม่ทำ มารับฟังกันนะ
ทำทานอย่างเดียวไม่ถือศีลไม่ได้หรอคะเพราะไม่มีเวลาเลย ทำทานพอได้อยู่เวลาเจอพระบิณฑบาตช่วงเช้าก็ใส่บ่อยแต่ศีลและภาวนาการทำสมาธิแทบไม่มีเวลาเลยค่ะมาถึงบ้านจัดการทำธุระหัวถึงหมอนก็หลับไปแล้วจะเอาเวลาไหนเจ้าคะ มาทำอย่างอื่น นอกจากทานแล้วตอบพวกเราเนี่ยใครบอกพวกเราว่าการทำทานน่ะแม้สำคัญแต่ไม่สงสัยบ้างหรือว่าทำไมท่านจึงสอนว่าทานศีลภาวนาทำไมท่านไม่บอกว่าทานพอแล้วเอางี้พวกเราถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องอ้อมค้อมนะ ใครอยากหน้าตาสวยหล่อและเกิดมาในตระกูลมั่งคั่งมีอันจะกินไม่ต้องทุกข์ยากจนเข็นใจบอกอ้างยกมือหน่อยไหนใครอยากรวยด้วย สวยหล่อด้วยยกมือ เห็นไหมทุกคนอยากมีทั้งทรัพย์คือรูปทรัพย์และทรัพย์ที่เป็นปัจจัยในชีวิตเอางี้นะถ้าพวกเราทำแต่ทานแต่พืชเอาแต่ทานไม่สนว่าใครจะทำแบบไหนศีลไม่เอาภาวนาไม่สนใจละเอาทานอย่างเดียว พวกเราที่ทำแบบนี้จะเกิดมารวยอีทรัพย์มากแต่หน้าตาไม่น่าชื่นชมแถมปัญญาด้อยกว่าคนอื่นและไม่เจอครูบาอาจารย์ ที่ท่านเป็นบัณฑิตเพราะไม่เคยภาวนามาเลย แต่การละอ่อนและไม่มีศีลอัน ทำให้ภายนอกดูดีน่าชื่นชมแก่ผู้พบเห็น แบบที่สองคือเอาศีลอย่างเดียวภาวนาไม่เอาทานไม่ทำไม่สนมุ่งเน้นศีลเกิดมาสวยงามหล่อเหลาสวยน่ารักแต่ยากจนเพราะบารมีทานไม่มีปัญญาไม่แจ่มใสมักถูก คนหลอกง่ายจะเข้าหาศึกษาหรือทำอะไรไม่ทันคนอื่น ยกตามคนสมัยนี้เรียกว่าสวยหล่อแต่ไม่ฉลาดอีกคนภาวนาอย่างเดียวแต่ไม่เอาทาน ไม่เอาศีลคิดว่าภาวนาคือที่สุดที่เขาเรียกว่าภาวนา เอ็นยากินเล่นภาวนาเอาอย่างเดียว พอมาเกิดอีกชาติปัญญาดีมากแต่ไร้ทรัพย์เกื้อหนุนเกิดในแดนประเทศยากจนแถมรูปกายไม่น่ามองไม่สวยหล่ออ่อเป็นต้นมีปัญญาแม้จะดี แต่การบีบคั้นทางกายคือยากจนจะทำให้ฟุ้งซ่าน แถมแม้มีปัญญาคิดทำการใดแม้จะเอาตัวรอดได้แต่ทรัพย์หนักอันกลับหลุดมือเคยสังเกตไหมวางแผนอย่างฉลาดพอจะถึงมือดันหลุดไปเสียงั้นเนี่ยคนประเภทที่ภาวนาอย่างเดียวที่พวกเราคนที่ถามว่าอาไม่มีเวลารักษาศีลนะ ถามหน่อยยังหายใจใช่ไหม ถ้ายังหายใจยังรักษาศีลได้ คือการที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นทั้งกายวาจาใจในชีวิตประจำอันเช่นไม่ไปฆ่าใครไถ่ไปลักทรัพย์ไม่แย่งคนรักของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมสิ่งเหล่านี้มันคือเบสิกการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นและเราไม่อยากให้ใครมา ทำร้ายเรามาลักมือถือแล้วใช้มาแย่งคนรักเราเพียงแค่นี้ที่ยกตัวอย่างมันก็คือการเคารพสิทธิของคนอื่นไม่ใช่เหรือ เริ่มแรกเอาสักข้อเช่นทำวันนี้จะไม่โกหกสักสิบนาที หรือจะเพิ่มเป็นชั่วโมงในหนึ่งวันค่อยๆทำไปเพิ่มจำนวนไปจนจิตมันทำเองแค่นี้ไม่ยาก อีกข้อการภาวนาไม่ได้หมายความอาเข้าคอร์ดตามวัดวานุ่งขาวห่มขาว ต้องมาทำตามแบบนั้นเสมอไปหลวงพ่อปราโมทย์ท่านสอนให้ตามรู้กายใจ จิตรู้ทันในชีวิตประจำวัน คำว่าประจำวันคือทำตอนเราใช้ชีวิตทุกวันนี่แหละ ตั้งแต่ตื่นเช้ามา แล้วไปทำงาน จุดนี้มันแค่รู้ทันวาระจอิดนะ โกรธรู้ว่าโกรธมันเกิดนะ มันดับนะ สติจ้องดูมันทำแบบนี้ไม่ว่าโลภโกรธอือความหลงเข้ามาในดวงจิต ไม่ต้องไปนุ่งขาว ห่มขาวที่ไหนสักหน่อย การงานก็ทำปกติ อิมานอนบ้านปกติใช้ชีวิตปกติเพิ่ม แค่รู้ทันกิเลสที่มันวิ่งเข้ามาที่ให้รู้ทันเพื่อให้จิตมีกำลัง เหมือนตอนนี้ทหารรู้ตัว เมื่อข้าศึกย่างเท้าเข้ามาเราก็ได้เตรียมตัวรับมือและรู้ทัน กิเลสก็คือกัน พอเรารู้ทันมันก็มีเวลาให้เราอู้ยั้งคิดโกรธนะจะตาย เขาจะทำลายเขา คนที่มีจิตทำรู้ทันบ่อยๆ มันจะรู้ว่ามาแล้วว่าโกรธ และเมื่อมันมาเรารู้ทัน เราจะไม่ทำผิดกฎหมายไปทำร้ายเขาให้ติดคุกต่อ อ้างจากคนที่ไม่ได้ฝึกมาพอรู้ทันแต่ใจไม่มีกำลังต่อย เขาฆ่าเขาไปก่อนแล้วรู้ตัวเมื่อความโกรธคลายอัวลงรู้ตอนนั้นมันสายเกินแก้ไขเข้าใจไหม เห็นไหมไม่ยากเลย การภาวนาแค่รู้ทันกายจิตตนเองไม่ได้เสียการงานแต่อย่างใด แต่พวกเราตีความหมายว่าการภาวนาต่ออ้องไปทำที่วัดอย่างเดียวเข้าใจ หลักคำสอนไปผิดประเด็นเข้าใจไหม